ข่าวสั้นประจำวันที่ 16 มกราคม 2566 ทางเพจ Tic Thailand ได้ประกาศผลการตรวจสุขภาพ ระวังเข้าใจผิดนะครับ บางคนไม่ผ่าน บางคนต้องมาตรวจใหม่ ใครที่สับสนในเรื่องนี้มารับชมคลิปด้วยกันนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟัง ก่อนไปรับชมคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ในวันที่ 16 มกราคม 2566 ทางเพจ Tic Thailand ได้ทำการโพสต์อยู่ 4 โพสต์ด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นโพสต์ของผลการตรวจสุขภาพทั้งหมด โดยแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ แบบแรกคือคนที่มีผลการตรวจสุขภาพไม่ผ่านนะครับ แต่ให้โอกาสในการตรวจสุขภาพซ้ำได้ มีอยู่ 2 โพสต์นะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง โพสต์ที่ 1 ผลการตรวจสุขภาพ รายชื่อผู้เข้ารับการตรวจสุขภาพวันที่ 12 มกราคม 2566 ผู้ที่มีรายชื่ออยู่ระหว่างรอผลการตรวจสุขภาพให้ติดต่อโรงพยาบาลเปาโลโชคชัย 4 โดยตรง หมายเลขโทรศัพท์ 02 514 4141 หรือหมายเลขในเอกสารที่หมอให้ ก็จะมีรายชื่อผู้เข้ารับการตรวจสุขภาพวันที่ 12 มกราคมที่ไม่ผ่านนะครับ แต่ให้โอกาสตรวจสุขภาพซ้ำมีทั้งหมดอยู่ 10 คน 10 คนนี้ก็ประกอบไปด้วยหมายเลข 122580 122589 122592 122600 122650 122667 122677 122701 122731 แล้วก็ 122758 นะครับ ผมขออ่านอีกโพสต์เลยนะ เดี๋ยวจะได้อธิบายทีเดียว อีกโพสต์หนึ่งเขาก็แจ้งว่านะครับ ผลการตรวจสุขภาพรายชื่อผู้เข้ารับการตรวจสุขภาพวันที่ 13 มกราคม 2566 ผู้ที่มีรายชื่อนะครับ ให้รอผลการตรวจสุขภาพเหมือนกันนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ 7 คนนะครับ ประกอบไปด้วยหมายเลข 122861 122863 122888 122912 122947 122950 122958 นะครับ ก็มีทั้งหมด 7 ราย ก็ทั้ง 17 รายนี้นะครับ เขาให้โอกาสในการตรวจสุขภาพซ้ำนะครับ คุณก็ติดต่อโรงพยาบาลเปาโลโชคชัย 4 นะครับ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่เขาให้ไว้ได้เลย อันนี้ไม่มีปัญหาคิดว่าหลายท่านพอเข้าใจละ แต่วันนี้นะครับมีโพสต์อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งเป็นแบบที่2อันนี้คือประกาศออกมาชัดเจนเลยนะครับว่าคุณตรวจสุขภาพไม่ผ่าน แล้วก็ไม่ให้โอกาสตรวจซ้ำด้วยนะ มีอยู่2โพสต์นะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก่อนผลการตรวจสุขภาพรายชื่อผู้เข้ารับการตรวจสุขภาพวันที่ 12 มกราคม 2566 มีผู้ที่ไม่ผ่านรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ ในวันที่ 12 นี้มีอยู่ 10 รายประกอบไปด้วยหมายเลข 122582 122585 122588 122598 122632 122646 122649 122740 122741 แล้วก็หมายเลข 122749 นะครับอันนี้วันที่ 12 มกราคมแล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งนะครับอันนี้เป็นวันที่ 13 มกราคม 2566 มีอยู่ทั้งหมด 8 คนนะครับประกอบไปด้วยหมายเลข 122773 122780 122818 122832 122834 122847 122877 122909 ทั้งหมด 18 รายนะครับที่เป็นแบบที่ 2 นี้คุณไม่ต้องติดต่อไปที่โรงพยาบาลนะครับเพราะว่าเป็นผลการตรวจสุขภาพที่ไม่ผ่านไม่ต้องเดินทางเข้ามากรุงเทพไม่ต้องเข้ามาที่กระทรวงแรงงานอีกนะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะติดต่อในการคืน หนังสือเดินทางให้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าคนที่ มีผลการตรวจสุขภาพไม่ผ่านไม่มีโอกาสตรวจซ้ำนะครับอันนี้เป็น คุณหมอเขาได้พิจารณาแล้วว่าผลของเราชัดเจนไม่ต้องมาตรวจซ้ำก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่ไม่ให้เสียเวลาเนาะต้องอธิบายทุกท่านให้เข้าใจ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับผู้สมัครทุกท่านนะครับในการ ดูเป็นแนวทางว่าเราจะดูผลการตรวจสุขภาพยังไงว่ากรณีไหนมาตรวจซ้ำได้กรณีไหนคือหมดสิทธิ์แล้วนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi นะครับวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีครับ